เอาล่ะก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองครับซึ่งในวันนี้นะผมก็จะมารีวิวถังซานแบบคร่าวๆซึ่งสำหรับใครที่อยากดูรีวิวแบบเต็มๆเนี่ยผมทำคลิปไปแล้วตั้งแต่ถังซานเนี่ยเปิดตัวที่เซิร์ฟจีนครับลองกดไปที่ตัว i ด้านบนคลิปนะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ครับหรือกดที่ description ใต้คลิปก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เนาะสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลถังซานทั้งหมดเลยสกิลแต่ละสกิลเนี่ยมันทำงานยังไงซึ่งในคลิปนี้จะมาอธิบายสั้นๆเนาะแล้วก็แนะนำวงแหวนเลือกออฟต่างๆนานาแล้วก็พูดถึงความคุ้มค่าในระยะยาวใช้ได้สักแค่ไหนกันเชียวอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกกว่าการเติมเองเนี่ยขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกกว่าการเติมเองแล้วนะร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็สามารถ search เข้าไปใน Facebook ได้ครับว่า P O W E R P A Y หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับและยังสามารถแอดไลน์ PowerPay ไปได้อีกนะและสำหรับใครที่ไปใช้บริการที่ร้านเติมเกม PowerPay แล้วในหน้าชำระสินค้าจะมีปุ่มให้กดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์อยู่อย่าลืมนะครับผมเลือกเป็นช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยเพื่อจะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนั่นเองเอาล่ะนะครับผมในตอนนี้เนี่ยผมได้มาอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดสิบเอ็ด แต้มครับขาดอีกนิดเดียวนะครับผมก็จะได้ถังซานเป็นสองดาวแดงแล้วซึ่งได้ง่ายมากนะครับผมเวลาเนี่ยก็เหลืออีกยาวนานเนาะถ้าเกิดว่าเราจบเฟสแรกเนี่ยเฟสต่อไปก็จะมีเศษถังซานแบบเยอะแยะแล้วก็ทางด้านของจิตกระดูกวิญญาณนะครับผมรวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณสามเดือนเนาะอันนี้ผมก็เคยทำคลิปบอกไปแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับสาย PVP เนี่ยวงแหวนที่ผมแนะนำให้ใส่นะก็จะเป็นทางด้านของสายหนึ่งล้วนทั้งหมดเลยครับส่วนเรื่องออฟวงแหวนเนี่ยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยใส่เป็นทางด้านของ crit rate นะอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีว่าทำไมถึงใส่เป็น crit rate หรือว่าทักษะที่สามเนี่ยทุกคนจะใส่เป็นทางด้านของสายสองก็ได้ครับถ้าเกิดว่าใส่เป็นสายสองก็คือการโจมตีปกติครั้งนี้นะครับผมแล้วครั้งถัดไปเนี่ยจะไม่ใช้พลังวิญญาณนั่นเองครับและจะทำให้ศัตรูเนี่ยใช้พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นอีกด้วยอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะซึ่งตรงนี้ถามว่ามันโอเคไหมผมก็มองว่าเมื่อเราห้าแดงแล้วมันไม่จำเป็นนะครับผมเนื่องจากทักษะที่หนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช้เก็บพลังวิญญาณแล้วเห็นไหมศัตรูลงมือครบนะครับผมวน turn เรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ใช้อัตโนมัติเนาะดังนั้นก็สำหรับเรื่องเก็บพลังวิญญาณนะครับผมไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่โอเคนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมสายทางด้านของ PVE กันบ้างนะ PVE เนี่ยก็จะลงในทีมทางด้านของปู่กระบี่เนาะเอามาแทนทางด้านของปีปิตงซึ่งปีปิตงเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งนะครับผมทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายในมอนเดี่ยวค่อนข้างแรงครับแต่สำหรับปู่กระบี่เขาเป็นตัวโจมตีหมู่เนาะอยากให้ทุกตัวเนี่ยมันได้รับความเสียหายทั้งหมดนะครับผมไม่ใช่ปีปิตงเนาะตอนนี้ปีปิตงยังไม่มีกระดูกฟิวชั่นก็ใช้ถังซานเทพสมุทรไปก่อนหรือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้คิดจะเอากระดูกฟิวชั่นนะผมเนื่องจากมันแพงเนาะก็ใช้ถังซานไปยาวๆแล้วกันในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีทางด้านของนารีอะไรอีกเนาะหรือไม่ก็ใช้ปีปิตงก็ได้แล้วแต่ครับผมอ่ะในส่วนตรงนี้นะครับผมก็โกงมากๆเลยนะเราก็ใส่เป็นทางด้านของสายสองทั้งหมดเลยนะในส่วนตรงนี้ผมยังไม่ได้ใช้ทางด้านของวงสามเป็นสายสองใช้เป็นวงหนึ่งก่อนแล้วกัน ด้วยความที่ว่าปีปีตงเนี่ยเราใช้เป็นทางด้านของหนึ่ง สอง สอง สองใช่ไหมแต่ถังซานเนี่ยก็ใช้สองล้วนดังนั้นเราสลับมาใช้จากปีปีตงก็ได้แล้วก็วงที่สามเนี่ยไปทำการตีใหม่นะผมเพิ่มวงแหวนสปิริตอีกสักอันเนาะเนื่องจากทางด้านของสายตีกระดูกเนี่ยเราจะต้องใช้สปิริตครับเนื่องจากตรงนี้เลยเขตแดนถังซานเทพสมุทรจะมีการ buff เพื่อนนะครับผมด้วยพลังจิตเนี่ยก็จะทำให้ buff ได้สูงกว่าเดิมอีกนะในส่วนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายแต่ละ skill กันเลยดีกว่าครับการใช้งานว่าถังซานเทพสมุทรเนี่ยมันโกงไหมสำหรับ PVP ในส่วนตัวนะครับผมถามว่ามันโกงไหมสำหรับ PVP ผมมองว่าถังซานไม่ได้โกงนะครับผมถามว่าทำไมไม่ได้โกงเอ้ามันตัดปีปีตงได้จริงๆนะครับผมปีปีตงเนี่ยมันเป็นตัวละครที่โกงใช่ไหมและถังซานเนี่ยทำให้ตัวละครสายควบคุมเนี่ยทักษะที่สี่หายดังนั้นนะผมตัวละครที่มันโกงมันก็จะไม่โกงเนาะไม่ใช่ว่าถังซานเนี่ยพอเราใส่เข้ามาในทีมแล้วเราจะเก่งนะครับผมเก่งขึ้นกว่าคนที่ไม่มีถังซานไม่ใช่นะครับผมแต่มันเป็นตัวละครที่ทำให้เกมเนี่ยมันสมดุลมากขึ้นด้วยความที่ว่าปีปิตงเนี่ยมันโกงเกินไปเออ skill หาอะไรไม่รู้นะครับผมเล่นแทบไม่ได้เลยเดี๋ยวก็ปิด passive นู่นปิด passive นี่หรือจะเป็นนารีสมุทรใช้ทักษะที่สี่มาโอ้โหใบโอ้ยโอกาสวุ่นวายไปหมดนะครับผมแต่ถังซานเนี่ยก็จะมาทำให้สมดุลขึ้นนั่นก็คือแค่ใส่ถังซานไปนะครับผมวงแหวนทักษะที่อ่าสองสายหนึ่งตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่า crit rate ฝ่ายศัตรูนะครับผมเป็นของสายควบคุมเนี่ยมีต่ำกว่าถังซานนะจะทำให้ทักษะที่สี่หายไปนี่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าให้ไปใส่เป็นวงแหวน crit rate บางคนอาจจะแย้งมาว่าเฮ้ยพี่ครับไม่ต้องทำวงแหวน crit rate ก็ได้มั้งเพราะว่าทางด้านของถังซานเทพสมุทรเนี่ยแค่เราใส่วงสองสายหนึ่งเนี่ยก็ทำให้ตัดสายควบคุมได้ทุกตัวแล้วดังนั้นไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าวงแหวนแต่ละวงเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะไปใส่ไปตรงเป็นวงแหวน crit rate มันก็ไม่คุ้มค่าใช่ไหมเอ้ยแต่เมื่อคืนผมโดนนะครับผมอันนี้เขาบอกไว้ก่อนว่าเมื่อคืนเนี่ยผมใส่แค่วงแหวนตัวนี้เออก็คิดว่าเฮ้ย crit rate มันน่าจะเกินแล้วมันมีคนมึนนะครับผมเอาวงแหวน crit rate เนี่ยไปใส่ให้ทางด้านของปีปีตง เมื่อคืนนี้เจออยู่คนหนึ่งนะสำหรับ PVP จริงๆก็ไม่น่าจะมีใครมึนขนาดนั้นแนะนำนะผมใส่สักวงสองวงก็ได้นะครับผมแค่นี้ก็ crit rate เกินมามากแล้วคงไม่มีใครเล่นพี่เลนแบบนั้นอีกแล้วแหละ เออก็สรรหาเนาะก็ไปเอาปีปีตงเนี่ยไปใส่วงแหวน crit rate เพื่อให้เหนือกว่าถังซานแต่ยังไงถังซานก็เหนือกว่าอยู่ดีครับถ้าเกิดว่าเรายัด crit rate ถังซานไปอีกเนาะจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็วงแหวนนะครับผมทักษะที่หนึ่งถามว่าเอาไปทำอะไรได้ถ้าเกิดว่าเรามีการกดโจมตีใส่ศัตรูเราเลือกตัวละครตัวหนึ่งเลยนะครับผมก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดสถานะหยุดนิ่งครับโดยสถานะหยุดนิ่งก็คือหยุดอยู่กับที่เลย turn ศัตรูเนี่ยไม่มาหยุดอยู่นิ่งอ่ะและทีนี้ถามว่ามันโกงเกินไปไหมจริงๆไม่ได้โกงนะครับผมเพราะว่ามันจะมีการปลดหลังจากที่ฝ่ายเราเนี่ยสามคนลงมือนะครับผมก็ทำการปลดไอโซ่ตวนออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ได้มากขึ้นเนี่ยตามวงแหวนนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าเรามีการควบคุมตัวละครหนึ่งตัวนะครับผมก็จะทำให้อยู่ได้ถึงแปด turn เลยถ้าเกิดว่าเรามีถึง ห้าหมื่น ปีนะแล้วก็ หนึ่งแสน ปียิ่งดีครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยวน loop turn ไปเรื่อยๆเรื่อยๆถังซานจะใช้ทักษะนี้อัตโนมัติครับแล้วก็จำกัดหน่อยนะครับผมทักษะตัวนี้เนี่ยเวลาเราใช้ไปแต่ละครั้งมันจะเกิดเพียงแค่ศัตรูแค่ตัวละครตัวเดียวเท่านั้นนะและเราสามารถควบคุมได้มากสุดถึงสามตัวนะครับผมถ้าเกินสามตัวก็คือจะมีตัวใดตัวหนึ่ง โซ่ตรวนหายไปแล้วก็ไปติดอีกตัวหนึ่งเนาะสำหรับทักษะตัวนี้ทักษะที่สามไม่ได้มีอะไรมากครับโจมตีปกติแล้วล่น turn นะแล้วก็ทักษะที่สี่นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการฆ่าสายควบคุมเลยก็ว่าได้ครับแค่เราใช้ทักษะตัวนี้นะครับผมปาหอกเข้าไปนะครับผมใส่ศัตรูตัวละครตัวหนึ่งนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้พลังวิญญาณได้และถ้าเกิดว่าตัวละครที่โดนเนี่ยเป็นสายควบคุมก็จะถูกจำกัดมากขึ้นครับจำกัดมากขึ้นคืออะไรนะครับผมก็คือตัวละครสายควบคุมที่โดนครับถ้าถังซานเนี่ยโดนโจมตีแล้วเลือดลดครับตัวละครสายควบคุมที่โดนเนี่ยก็จะทำให้เลือดลดมากกว่าถังซานสูงสุดได้ถึงสามเท่าโอ้โหก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับทักษะตัวนี้ก็เอาไว้ปาฆ่าสายควบคุมกันแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าในอนาคตนะครับผมด้วยความที่ว่าถังซานเนี่ยเป็นตัวละครที่ทำให้เกมสมดุลเรื่องการตัดทักษะที่สี่โกงของสายควบคุมเนี่ยออกไปดังนั้นถังซานเทพสมุทรเนี่ย PVP จะแพ้ทางสำหรับตัวละครควบคุมที่ใช้ skill หนึ่งเป็นหลักไม่ใช่ทักษะที่สี่นะครับโดยณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีถามว่าในอนาคตมันจะมีไหมผมมองว่ามันมีโอกาสมีสูงเนาะ <laughs> ก็แค่ทำให้ทักษะที่หนึ่งเนี่ยมันโกงก็มีโอกาสที่จะเก่งกว่าถังซานค่อนข้างเยอะและโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของสายสองตีกระดูกกันบ้างครับ skill ที่น่าสนใจมีอะไรบ้างทักษะตัวแรกครับหลังจากที่เราใช้ทักษะตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดนะครับผมไอ้ damage ชุ่งชิงนะครับผมทักษะตัวนี้แหละเป็นขึ้นแบบว่าแสงเทพสมุทรใช่ไหมปาดใส่ศัตรูนะครับผมจำนวนสี่ครั้งเนาะมันก็จะมีการสุ่มใส่ศัตรูซึ่งศัตรูที่โดนเนี่ยก็จะทำให้เกิดสถานะได้รับ damage สูงขึ้นนะครับผมตรงนี้ก็เขียนว่าบาดเจ็บจริงๆบาดเจ็บมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะ <laughs> ดังนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเขียนบาดเจ็บก็ไม่รู้และมันก็จะเกิดซ้อนทับได้สูงสุดถึงห้าชั้นดังนั้นโดยรวมแล้วทักษะตัวนี้จะทำให้ศัตรูได้รับ damage สูงขึ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและเราเนี่ยจะได้อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อเรามีวงแหวนอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ปีนั่นเองครับผมส่วนทางด้านของ หนึ่งแสน ปีครับก็จะทำให้เกิดสถานะไอตัวนี้นะครับผมจริงๆมันจะมีซ้ำสี่รอบใช่ไหมรอบนี้มันก็จะเป็นการเพิ่มซึ่งถามว่ามันเพิ่มมันดียังไงมันก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะได้รับ damage สูงขึ้นได้ไวยิ่งขึ้นครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะโดยรวมสำหรับ skill นี้จะทำให้ศัตรูทั้งหมดได้รับ damage สูงขึ้นอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองโอเคต่อไปนะครับผมมาดู passive ติดตัวครับ passive ตรงนี้จะให้ damage ท้ายสุดนะครับผมกับสายโจมตีหนักสายว่องไวแล้วก็อาวุธลับนะครับเป็นจำนวน สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ณวงแหวนแสนปีนะได้ damage ท้ายสุดอ่ะแต่เงื่อนไขใช้ยังไงนั่นก็คือหนึ่งเลยครับคุณจะต้องใช้อาวุธลับครับผมเพื่อที่จะได้รับเงื่อนไขตัวนี้อย่างที่สองครับลูกทีมของเราเนี่ยไม่ได้ใช้ทักษะไม่ได้ใช้โจมตีปกติซึ่งมีสองเงื่อนไขอีกก็คือหนึ่งเลยนะครับผมก็แสดงว่าฝ่ายเราเนี่ยโดน stun ใช่ไหมถึงไม่ได้ใช้ทักษะแล้วก็ไม่ได้ใช้ทางด้านของโจมตีปกติอ่ะก็จะทำให้เกิด damage ท้ายสุดในส่วนตรงนี้ครับแต่ยังมีอีกตัวละครหนึ่งที่สามารถใช้งานตัวนี้ได้แบบว่าเต็มประสิทธิภาพนั่นคือปู่กระบี่ครับหลังจากที่ปู่กระบี่เนี่ยให้เพื่อน buff แปลงเป็นดาบใช่ไหมก็จะทำให้ผ่านเงื่อนไขตรงนี้แบบ สบายๆเลยนะครับผมดังนั้นได้แน่นอนครับสำหรับปู่กระบี่เนาะ damage ท้ายสุดกับทีมอาวุธลับอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้ครับผมอ่ามาดูสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ปีเลยเนาะในแต่ละครั้งที่กระตุ้นเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับผมจะทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้นถาวรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสูงสุดอยู่ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองโอเคสำหรับทักษะตัวนี้นะครับผมก็จะทำให้ได้รับ damage สูงขึ้นเพิ่มเติมอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ได้ damage ท้ายสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องผ่านเงื่อนไขนะครับมีแค่ตัวเดียวที่ใช้งานได้นั่นคือปู่กระบี่และก็ทีมอาวุธลับเนาะต่อไปครับทักษะที่สามแค่เราโจมตีปกติครับครั้งต่อไปเราก็ไม่ได้ใช้เกจพลังวิญญาณข้ามไปเลยละกันแล้วก็ต่อไปครับเขตแดนเทพสมุทรครับก็จะอยู่เป็นประมาณสองรอบนะโดยพลังโจมตีอัตราคีแล้วก็คี damage ของถังซานเทพสมุทรเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นโดยเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเริ่มต้นของเขาเองนะครับผมอ่ะก็จะเป็นการคูณกับไม่รู้ว่าเป็นพื้นฐานไหมเนาะเขาเขียนแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่ามันคูณจากเริ่มต้นเนาะโอเคแล้วเรามาดูกันที่ passive ครับตรงนี้น่าสนใจอย่างมากเลยนั่นก็คือเมื่อเขตแดนสิ้นสุดครับเอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยจะให้โบนัสก็คือ เอ ที เค อัตราคีแล้วก็คี damage ครับในส่วนตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราได้มาเนาะให้กับเพื่อนที่มีสายโจมตีว่องไวอาวุธลับหรือว่าอะไรก็ตามเนาะอยู่แบบถาวรเลยในส่วนตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันแรงขึ้นเนี่ยก็ใส่วงแหวนถังซานเป็นพลังจิตนะครับตรงนี้ก็จะได้เพิ่มขึ้นเอาเป็นว่าหลังจากที่เขตแดนสิ้นสุดนะครับผมคุณก็จะทำให้ทางด้านของทีมตัวเองเนี่ย damage แรงขึ้นนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปนะครับผมสำหรับทางด้านของสายตีกระดูกเนี่ยมีอะไรบ้างตรงนี้นะครับผม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ตรงนี้อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยได้รับ damage สูงขึ้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าสูงที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับผมไม่รวมในอนาคตเนาะเพราะว่ามันจะมีกายแท้นารีอะไรมาอีก <laughs> จะเป็นประมาณนี้ครับและยังทำให้และยังทำให้ฝ่ายเราเนี่ยได้ damage ท้ายสุดนะครับผมสูงขึ้น สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็จะได้ตรงนี้อีกถ้าเกิดว่าเรามีการเปิดเขตแดนเนาะได้คุณสมบัติของถังซานมาอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะวงแหวนแสนปีนะครับผมจะเป็นประมาณนี้โอเคและนี่ก็คือความสามารถของถังซานเทพสมุทรครับโอเคเรามาสรุปกันดีกว่าครับตัวละครตัวนี้มันโกงไหมผมมองว่าตัวละครตัวนี้ยังย้ำคำเดิมนะว่ามันไม่ได้โกงมันแค่ทำให้เกมมันสมดุลมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นตัวละครโกงๆอย่างปิปิตงโคตรขอใช้คำว่าของโคตรโกงเลยนะครับผมในตอนนี้เนี่ยเราแทบจะเล่นไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นถังซานเนี่ยก็จะตัดตรงนี้ออกไปทำให้คนเล่นปีปิตงในเรื่องของ พี วี พี เนี่ยผมมองว่าในตอนนี้น่าจะถอดออกกันหลายคนแล้วเนาะ <laughs> น่าจะใช้เป็นถังซานเนื่องจากทักษะที่สี่มันหายไปมันก็ไม่มีคุณค่าในการเล่นแล้วในอนาคตนะครับผมในปัจจุบันถามว่าถังซานเนี่ยมันยังได้เล่นไหมสำหรับ พี วี พี ถังซานไม่ได้ตก meta แต่อย่างใดครับยังได้เล่นปกติส่วนทางด้านของ พี วี อี กันมั่ง พี วี อี เนี่ยถังซานก็ยังอยู่ไหมก็ต้องตอบได้เลยว่าถังซานเนี่ยเป็นตัวละครที่ให้ buff โกงนะครับผมแต่ในอนาคตเนี่ย คุณก็น่าจะรู้อยู่เนาะสำหรับใครที่เล่นเกมนี้มานาน เขามักจะทำอะไรอย่างเช่นกระดูกฟิวชั่นของตัวละครนี้ตัวละครนั้นมาเวอร์กว่าตัวละครที่มันเป็นตัวละครเก่าๆ ดังนั้นถังซานไม่ได้แบบว่ากากลงนะครับผมเพียงแค่ว่ามีตัวละครในอนาคตมีกระดูกในอนาคตที่ทำให้ตัวละครนั้นๆมันเก่งยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นก็สำหรับใครที่ไม่ได้กระดูกฟิวชั่นนารี ไม่ได้กายแท้นารี หรือว่าไม่ได้กระดูกฟิวชั่นของปีปิตงอะไรในอนาคตเนี่ยถามว่าถังซานก็ยังใช้ได้ไหมยังใช้ได้ตามปกติครับผมโอเค จะเป็นประมาณนี้ละกัน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง ถามว่าสรุปไหมคลิปนี้ ไม่น่าจะสรุปนะอัดคลิปยาวมากเลย <laughs> โอเคนะครับผมขอตัวลาไปก่อน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you on my way fuck you bitch ว่าทีฟอกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูจำ